สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สองพี่น้อง ขึ้นตักเอาความน่ารักของลูกมาฝากเจ้ามื้อนี้ ดูก่อน เลียหูให้กันเด้นี่ เลียหู เลียหูให้เอื้อยมันจะได้บ่ มีตังเขาเลียหูให้เอื้อย มันจะได้เป็นตาซังบ่พี่น้อง มา เลียหูให้เอื้อยเพิ่นแล้ว ความน่ารักของเขาพี่น้อง ความน่ารัก อืม เลียหูให้เอื้อยเพิ่น เพิ่นฮักกัน คือคือหยังเนี่ยจ้ะ เอื้อยก็เอื้อยก็ให้อันน้องเลียหูให้ดีดีดอกพุ่นมันจะได้ค่ะ ความน่ารักของเขาพี่น้อง ความน่ารักของลูกๆเอานะ <laughs> อะไรอะลูก อะไรล่ะลูกพี่ลูกตาลพอเลยล่ะ พี่ลูกตาลพอเลยล่ะเดี๋ยวนอนไปนอนไปนอนแล้วนอนไปนอนนะ โอ้ยนอนไปพุ่น โอ้นอนไปไกลเถอะลูกอีแม่ขยับมาทางพี่อีกเร็วๆอ่ะแม่ถ่ายคลิปก่อนเร็วๆมาเดินมาถ่ายคลิปกับแม่ก่อนเร็วๆมาถ่ายคลิปกับแม่ก่อนเร็วๆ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 แล้วมันมันนอนไกลเกินไปนั่นแหละขยับมาทางนี้ค่ะ โอ้ขยับมาทางนี้ค่ะโอ้ไหลลื่นๆมาเลยอ่ะขยับมาก่อนนะขยับมาก่อนนะขยับมาก่อนนะ <laughs> ขยับมาก่อนขยับมาก่อนว้ายหมุนไปคือบักคังเถอะบัดนี้นอนดีๆลูกนอนดีๆมันก็หมุนไปคือบักคังเถอะลูกบัดนี้ฮะ หมุนไปคือบักคังเลยน่ะนะนะ ไปไหนหนูจะไปไหนฮะ นี่นี่มาถ่ายคลิปก่อนผุดไปแล้วพี่ลูกตาลบอกให้ถ่ายเด้ อะไรล่ะลูก อ่ะแม่ปิดไว้แม่กลัวไอ้นั่นลงไป แม่แม่ฉีดไอ้นั่นนั่นแหละ แม่ฉีดสเปรย์ปิดอาหารเพิ่นไว้พี่น้อง ปิดอาหารกับน้ำเพิ่นไว้เดี๋ยวแม่ไปเอาออกให้นั่นแหละ แม่ก็กินสเปรย์ลดเอฉีดสเปรย์ปรับอากาศ ก็กินสเปรย์มันกลัวกลัวสเปรย์กระจายไปลงน้ำกับอาหารลูก แม่ก็เลยปิดไว้ก่อนนั่นแหละ <laughs> แม่ก็เลยปิดไว้ก่อนนั่นแหละแล้วมีตังพี่ลูกตาลเข้าไปนู่นแล้วมานี่มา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 เร็วๆถ่ายคลิปกับแม่ก่อนนี้เดี๋ยวพี่น้องอืม สติพี่ลูกตาล พี่ลูกตาลบ่ค่อย อยากถ่ายคลิปยังวะอ่าไม่เหมือนมีตังนะนี่มีตังสู้นะนี่มีตังสู้มีตัง มีตังก็สู้เออเออมีตังน่ะอืมอืม มันสู้มากมันสู้มาก มันสู้มากเนี่ยหมาอ้วนๆเนี่ยมันสู้มากเนี่ยมันถ่ายคลิปเนี่ยมันสู้มากเลย อันนี้หมาชอบกล้องมากๆเลย เออเป็นหมาที่ชอบกล้องมากๆเลย ไล่กัน <laughs> เป็นหมาที่ชอบกล้องมากๆเลยนะเนี่ยนะอืม มันชอบกล้องเนี่ยหมาอ้วนเนี่ยมันชอบกล้องมันชอบถ่ายรูปมัน action ใส่พร้อม อืม action ใส่พร้อมเด้ลูกสาวข่อย ลูกสาวมีตังค์มัน action ซะเลยเด้ <laughs> ความน่ารักของเขาพี่น้อง สองพี่น้อง แต่ว่าเอื้อยบ่ อั่น บ่ บ่ บ่ค่อยให้ถ่าย เออ เอื้อยนี่คันรู้ว่าแม่ อั่น จับกล้องขึ้นมาสิถ่ายคลิปนี่ เพิ่นแล่นหนีโลด เออ น้อยนะสิให้ถ่ายนำเนาะ คือสิจับไว้ เออ คันจับไว้นั่นได้ถ่ายนำเพิ่นอยู่ดอกคันจับไว้ อู้จะไปไหนนี่ อู้ น้องมันอ้วนไปไหนวะนี่ ยังถ่ายไม่เสร็จเลยนี่จะไปแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยกำลังชมไปเมื่อกี้นี่เองเนี่ยก็แม่ก็เพิ่งจะชมไปเมื่อกี้นี่เอง อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน อ่ะสวัสดีค่ะก่อนได้เลย อ่ะมีตังสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะ มีตังสวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย มันจะท้องมันอ้วนแฮงเด้พี่น้องนี่เด้อพวก มีแต่เนื้อเด้นี่ ตัดขนให้เนื้อเน้นๆค่ะนี่เนื้อเน้นๆเลยนี่ค่ะ เนื้อแน่นๆพี่น้อง อืม อันนี้บ่แม่นลุ่มหลวมเด้ อ่า มีแต่เนื้อคักๆเด้นี่ เนื้อ เนื้อแน่นปึกเลยเด้นี่ ตัดขนออกไปบักหลายหนึ่งตัดเอง นี่มีแต่เนื้อเน้นๆค่ะนี่ ไอ้ยะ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 มันอ้วนแฮงเลยนี่นะ อุ้มโดนบ่ได้ปวดแขนนะ อ่ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้ก็เอาความน่ารักของลูกๆมาฝากค่ะ โอ้โห ถอนหายใจดังค่ะ ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย พี่ตังบ๊ายบายค่ะ